อะไรนะป้า พูดแบบนี้กับลูกค้าได้ไง
ก็ลูกค้าเรื่องมากแม่ค้าก็มีสิทธิ์ด่าเว้ยไข่จะสูงไม่สูงก็ไข่เหมือนกันละวะ
แม่มาที่นี่ได้ยังไงคะ
ก็ฟ้ามันไล่แม่อะ
งั้นเอางี้ไหม เดี๋ยวเราไปเข้าบ่อนกันทั้งสามคนนี่เลย ถ้ามันจะหมดตัวก็ให้มันหมดตัวกันทั้งสามคนนี่แหละ ไป อาหารที่สั่งได้แล้วค่ะ
นี่คุณ ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าเอาไข่ดาวไม่สุก
จริงด้วย ขอโทษค่ะ ฉันลืมเลย เดี๋ยวฉันไปทำมาให้ใหม่นะคะ
เรื่องมาก
อะไรนะป้า พูดแบบนี้กับลูกค้าได้ไง
ก็ลูกค้าเรื่องมากแม่ค้าก็มีสิทธิ์ด่าเว้ยไข่จะสูงไม่สูงก็ไข่เหมือนกันละวะ
แม่ ทำไมแม่ไปพูดกับลูกค้าเขาแบบนั้นน่ะ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไปกินร้านอื่น
ไม่กินก็ได้เว้ย เราจะไปเป่าประกาศให้ทั่วเลยว่าอย่ามากินร้านนี้อีก
แม่ ฟ้าบอกแม่แล้วใช่ไหมว่าให้แม่พูดกับลูกค้าดีๆ ทำไมแม่ถึงไม่ฟังฟ้าบ้าง
ก็ลูกค้ามันเรื่องมากฉันก็เลยหงุดหงิด เอาเงินมาฉันจะไปเข้าบ่อน
ฟ้าบอกแม่แล้วใช่ไหมว่าต่อไปเนี้ยฟ้าจะไม่ให้แม่เข้าบ่อนอีกแล้ว
แกไม่ต้องมาสั่งฉันเลยฉันเป็นแม่แกนะ
ฟ้าไม่มีเงินจะให้แม่แล้ว แม่หยุดเข้าบ่อนสักทีเถอะ ฟ้าเหนื่อยที่จะใช้หนี้แทนแม่แล้วนะคะ
สรุป แกจะมาให้ฉันใช่ไหม ยังลูกอกตัญญูฉันไม่ง้อแกก็ได้
กัน กันคะ ทำงานเสร็จหรือยังมาทานข้าวกันค่ะ
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว อ้าย โอ้โห มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะเนี่ย <laughs> ขอกินก่อนได้ไหม
อืม
เดีย
แม่ แม่แม่มาที่นี่ได้ยังไงคะ
ก็ฟ้ามันไล่แม่อะมันบอกว่ามันไม่อยากเลี้ยงดูแม่แล้ว แม่ก็ไม่รู้จะไปที่ไหน ก็เลยนั่งรถทัวร์มากรุงเทพเนี่ย
พี่ฟ้า พี่พี่ฟ้าทำกับแม่แบบนี้ได้ไงอ่ะ หนูจะโทรไปคุยให้รู้เรื่อง
โอ้ไม่ไม่ไม่ต้องโทรไม่ต้องโทรลูก เออ แม่ไม่อยากให้ ฟ้ากับเดียทะเลาะกันน่ะ ครอบครัวจะไม่อบอุ่นนะ เชื่อแม่เถอะ ปล่อยให้แม่เสียใจคนเดียวก็พอ
ก็ได้ค่ะ กันคะ คุณจะว่าอะไรไหม ถ้าเดี๋ยวจะให้แม่อยู่ที่นี่กับเราด้วย
ผมยินดีนะเดีย แม่อยู่ที่นี่สบายใจได้เลยนะครับ
ขอบคุณนะ ที่มีใจเมตตาใจดีกับคนแก่ๆอย่างแม่
ทานได้เลยนะครับแม่ ทานสบายเลยครับ
แม่คะ แม่บอกเหตุผลเดียหน่อยได้ไหมคะ ว่าทำไมพี่ฟ้าถึงทำแบบนี้
ฟ้าเขาคงจะเหนื่อยกับคนแก่ๆแบบแม่น่ะ ขนาดเงินที่เดียส่งไปให้แม่ทุกเดือนน่ะเขายังเก็บไว้หมดเลยนะ ไม่ให้แม่ใช้เลย
ต่อไปนี้แม่ก็อยู่ที่นี่กับเดียนะคะ ถ้าแม่อยากได้อะไร หรือว่าอยากกินอะไรแม่ก็บอกเดียนะ
จ้ะ เออ แต่เดียห้ามรับสายพี่ฟ้าเขาเด็ดขาดเลยนะ
ค่ะ เดียรับปาก เดียไม่คิดเลยว่าพี่ฟ้าจะเป็นคนแบบนี้ แค่แม่คนเดียวก็ดูแลไม่ได้
เออ แม่ได้ข่าวว่าเราเปิดร้านอาหารกันด้วยเหรออุ้ยคงจะรวยกันใหญ่เลยสิเนาะ
ก็รายได้ดีเกินคาดเลยครับแม่ อย่างเดือนที่แล้วนี่ได้กำไรเกือบแสนนะครับ
โอ้โห ดีเนาะ งานประจำก็มีแล้วยังเปิดร้านอาหารด้วย แม่ขอให้เจริญเจริญนะลูกนะ <laughs> แม่สบายใจแล้วกินข้าวกันเถอะ การ ทำอะไรอยู่อะลูก
นับเงินนะครับแม่กำไรของเดือนนี้ครับผมว่าจะไปฝากธนาคารนะ
โอ้ยดีเนอะ
ครับบอส งานเมื่อวานเหรอครับ เดี๋ยวผมไปเช็คในคอมให้นะครับแป๊บนึงครับ แก้ตรงไหนบ้างนะฮะ อ๋อโอเคได้ครับ โอเคครับบอส แก้แค่สไลด์แรกใช่ไหมครับ ได้ครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรแก้อีกก็บอกผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมรีบแก้ให้เลย ครับครับยินดีครับ
พร้อมยังคะกัน ไปกันเถอะค่ะ ธนาคารน่าจะเปิดแล้ว นี่วันนี้เดียว่าจะพาแม่ไปกินข้าวนอกบ้านด้วย เป็นอะไรเหรอคะ
เงินหายไปไหนอะเดีย
กัน นี่คุณหาดีหรือยัง คุณไปวางหรือไว้ที่ไหนหรือเปล่า
ไม่นะ ก่อนที่ผมจะขึ้นไปดูงานให้บอสผมยังนั่งนับเงินอยู่ตรงนี้อยู่เลยอะ แต่ว่า แม่คุณเดินเข้ามา แม่ครับแม่ครับ แม่ครับแม่
กัน นี่คุณเรียกแม่ทำไมคะ
ผมว่าแม่คุณออกไปแน่ๆเลยอะ แม่คุณอยู่ตรงนี้กับผมก่อนที่ผมจะขึ้นไปข้างบนน่ะ
พี่ฟ้า
เดียทำไมถึงไม่รับสายพี่เนี่ยแกรู้ไหมว่าแม่หายตัวไปพี่หาจนทั่วหมู่บ้านแล้วก็ยังหาไม่เจอเลยอะ
พี่ฟ้า พี่ใจเย็นๆนะ เมื่อวานน่ะแม่มาหาเดีย บอกว่าพี่ฟ้าไล่ออกจากบ้านอ่ะ
เดีย พี่ไม่ได้ไล่แม่นะแม่ขอเงินพี่จะไปเข้าบ่อนพี่ไม่ให้แม่ก็เลยด่าพี่แล้วก็หายตัวไปอะ
ตอนนี้แม่ก็หายออกจากบ้านเดียเหมือนกันอ่ะ
มีเงินตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ส่งให้ฉันใช้เดือนละหมื่น <laughs> พวกแกก็ต้องเจอแบบนี้แหละ
แม่ แม่ทำแบบนี้ทำไม แม่ไปขโมยเงินเดียกับกันเข้ามาทำไม
ก็แกไม่ช่วยฉันนี่ อีกอย่างหนึ่งนะ พวกมันก็รวยมาก เงินแสนเดียว คนนะแข้งมันไม่ทันลูกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้มันของฉันนะ ของฉัน ของฉัน
ไม่ให้เว้ย
คุณเป็นใคร คุณต้องการอะไรทำไมถึงทำแบบนี้
แม่แกไปกู้เงินในบ่อนมาแล้วบอกจะใช้คืนนี่หายหัวมาหลายวันเลยนะเนี่ย
แม่ นี่แม่เป็นหนี้เขาอีกแล้วเหรอ แม่ฉันเป็นหนี้คุณเท่าไหร่
แปดหมื่น ส่วนให้เงินแสนเนี่ยถือว่าใช้หนี้ทั้งต้นทั้งดอก
ไม่ให้อันนี้มันของฉันเงินฉันเงิน
อะไรอีกเนี่ยไอ้
ฉันไอ้ นางฟ้า แกทำไมไม่ช่วยฉัน ดูสิมันเอาเงินฉันไปหมดแล้วนั่นน่ะ เงินตั้งแสนเชียวนะ
เดีย ตอนนี้แม่อยู่กับพี่ละ
นี่แม่บ้าพนันจนถึงขั้นต้องลงทุนนั่งรถทัวร์ไปเพื่อขโมยเงินพวกเดียเนี่ยนะ
ฉันทำได้ทุกอย่างแหละ ขอแค่ให้มีเงินเข้าบ่อน
ที่ผ่านมา เดียคิดว่าเดียกับพี่ฟ้าช่วยกันดูแลแม่ดีมาตลอด มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ แต่แม่กลับเอาเงินทั้งหมดไปเข้าบ่อนเนี่ยนะ แล้วพี่ฟ้าก็ไม่บอกเดียเลยอ่ะ
ก็เพราะว่าแม่ห้ามไว้ไง แม่ไม่ให้พี่บอกแก เพราะกลัวว่าแกจะไม่ส่งเงินมาให้ พอสุดท้ายเงินก็หมด แล้วก็มาขอพี่ จนพี่อ่ะไม่เหลือเงินแล้วตอนเนี้ย
แม่คะ แม่จำได้ไหม ว่าตอนเด็กๆอ่ะ แม่เคยบอกเดีย อยากให้เดียเรียนสูงๆจบมาจะได้มีงานดีๆดูแลแม่ได้ในตอนแก่ไง
ก็จำได้
แล้วนี่คือสิ่งที่แม่ต้องการเหรอคะ ต่อให้เดียมีเงินมากขนาดไหนมันก็ไม่พอหรอกค่ะ ถ้าแม่บ้าพนันแบบนี้อ่ะ
แม่เอาแต่พูดว่า เป็นลูก ต้องเชื่อฟังแม่ ฟ้าก็เชื่อฟังแม่มาตลอด ขนาดแม่บอกว่าไม่อยากให้ฟ้าเรียนต่อ เพราะอยากให้น้องเรียนมากกว่า ฟ้ายังเชื่อฟังแม่เลย
เดี๋ยวว่า ถ้าครอบครัวเรามันจะไม่อบอุ่น มันก็ไม่เพราะใครหรอกค่ะ มันเพราะแม่เองนั่นแหละ
เดีย ใจเย็นๆก่อนดีกว่า
งั้นเอางี้ไหม เดี๋ยวเราไปเข้าบ่อนกันทั้งสามคนนี่เลย ถ้ามันจะหมดตัวก็ให้มันหมดตัวกันทั้งสามคนนี่แหละ ไปแม่
อย่าไปเลยฟ้า มันจะทำให้พวกแกเสียคนนะ เหมือนอย่างที่แม่เป็นอยู่ทุกวันเนี้ย
แม่รู้ตัวก็ดีแล้วค่ะ งั้นแม่หยุดเข้าบ่อนได้ไหมคะ ถือว่าเพื่อลูกๆทั้งสองคนเถอะนะคะ
ได้ลูก แม่สัญญา ต่อไปแม่จะเลิก เพราะทุกวันเนี้ย แม่มัวแต่หลงมัวเมาอยู่แต่ใน การพนัน จนลืมคิดไปว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับแม่ ก็คือลูก แม่ขอโทษนะ แม่ขอบคุณ ที่พูดให้แม่ได้คิด
ไม่เป็นไรนะแม่ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันใหม่เนาะ
จ้ะแม่สัญญาจ้ะ แม่สัญญา
อย่าให้กิเลสมาครอบงำจนทำให้ครอบครัวแตกแยกและไม่อบอุ่น เมื่อคุณเป็นแม่จงทำหน้าที่แม่ให้ดี และเป็นตัวอย่างที่ดีของลูกนะคะ